เอาละ สมมติว่าท่านนั่งนั่งอยู่เสียงโทรศัพท์มันดังขึ้นมาหรือเสียงคนข้างๆคุยอกุศลมันเกิดละ สัมมาวายามะบอกว่าไงครับ ละอกุศล ที่เกิดในใจ ละอกุศลนะ ไม่ใช่เข้าไปเจริญนะ จะละยังไง เราฟังก็ดูเหมือนง่าย แต่คนทั่วไปกลับละไม่ได้ บางคนที่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหรืออะไรก็แล้วแต่สติระลึกปั้งเห็นความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาของสรรพสิ่งอาจจะสลายไปเลยก็ได้ หรือบางคนเปลี่ยนกลับมารู้ลมก็ได้ มันก็จะปล่อยสิ่งนั้นแล้วก็มาอยู่กับองค์บริกรรม อาการเหล่านั้นก็ถูกบรรเทาเบาคลายลงไป ก็ใช้ได้ก็เป็นการละอกุศล แถมด้วยการเจริญกุศลซึ่งเดี๋ยวจะไปอยู่ในมรรคองค์ที่สามสามต่ออีก เพราะฉะนั้นการละอกุศลในคฤหัสถ์จึงจำเป็นมากนะครับ ฆราวาสมีอกุศลกระทบเข้ามาตลอดเวลาเลย เพราะเรื่องราวในการกระทบในชีวิตตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำไม่ว่าจะนั่งดูข่าวไม่ว่าจะอะไรกระทบกันเข้ามาไม่หยุดเลยอกุศลเกิดขึ้นตลอดเวลาเลย ถ้าท่านไม่ละอกุศลไม่ละอกุศลเนี่ยจิตจะจมอยู่ในฝั่งของอกุศลเลย วันๆมีแต่เรื่องอกุศล ถ้ามีแต่เรื่องอกุศลแล้วบอกว่าอยากจะไปเกิดในภูมิของสุคติคงจะลำบากอะปลูกมะม่วงแต่อธิษฐานขอให้ได้ลูกเป็นแอปเปิลอย่างเงี้ย ปลูกมะม่วงทุกวันปลูกมะม่วงทั้งวัน แต่นั่งจุดธูปอธิษฐานขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์ขอได้พบพุทธศาสนาแต่ด่าคนในข่าวได้ทุกคนเลย นั่งดูข่าวสองชั่วโมงด่าได้ทุกคนเลยมีกูดีอยู่คนเดียว นะ เพราะฉะนั้นปลูกมะม่วงได้ผลเป็นมะม่วง ไม่มีปลูกมะม่วงได้ผลเป็นแอปเปิ้ล เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องจัดการตรงนี้ถ้าบอกว่าอยากเกิดเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนาเนี่ยจัดการที่นี่ จัดการที่อกุศลด้วยบาปอกุศลที่เป็นบาปทางกายวาจาจัดการไปแล้วในมรรคองค์องค์ที่สามองค์ที่สี่องค์ที่ห้า เรื่องของกายวาจาทีนี้เริ่มจัดการในระดับจิตด้วย นักภาวนาอย่าเอาแต่เข้าไปรู้เข้าไปมีสติแล้วก็รู้มันเฉยๆนะ อกุศลพุทธเจ้าไม่ได้บอกให้เจริญให้ละ กุศลมีไว้เจริญ อกุศลมีไว้ละ ถ้าไม่ละจิตจะไม่เข้าไปถูกทางทางสายกลางนะ ถ้าไม่ละจิตไม่เข้าสู่สัมมานะ อนาคตข้างหน้าสัมมาทิฏฐิสัมมาญาณะสัมมาวิมุตติเกิดไม่ได้นะ เพราะมันจมอยู่ในฝั่งของอกุศลนะ แบบนี้ก็จะเอาพระนิพพานก็จะเอาไม่มีนะ ถ้าไม่ละละอกุศลไม่ต้องมาพูดถึงความดับว่างสงบเย็นไม่มี เพราะเป็นเส้นทางที่จะเดินทางต่อไป ผม เป็นคนเชื่ออย่างหนึ่งว่า ถ้าผมเป็นโรคร้ายนะ แล้วผมไปหาหมอ สิ่งที่ผมต้องการที่สุดคือ หมอ พูดความจริง ถ้าผมทำไม่ได้ผมพร้อมจะรับผิดชอบชีวิตผมเอง อย่าคิดแทนผม ว่าผมจะทำได้หรือทำไม่ได้ หมอมีหน้าที่พูดความจริงมา วันนี้ผมจะทำหน้าที่หมอคนนั้น นำคำพระพุทธเจ้ามาบอกทั้งหมด ส่วนใครจะทำได้ทำไม่ได้ไม่ใช่หน้าที่ของผม ท่านต้องรับรับผิดชอบหรือบริหารจัดการภายใต้ข้อจำกัดของท่านเอง หมดเวลานั่งโกหก โอ้ลมเอาอกเอาใจกันแล้ว ถึงเวลาพูดความจริงแล้ว ถ้าทำได้รีบทำ เพราะนี่อาจจะเป็นชาติที่ดีที่สุดของเราแล้ว ถ้าท่านทำไม่ได้จะผัดไปชาติหน้า ผมไม่ทราบ ว่าชาติหน้าท่านยังได้อัตภาพนี้อยู่หรือเปล่า